สวัสดีค่ะ
ซุ้มเรือนแก้ว
วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรนะ
เหนือหน้าการขายท่อนพวงมาลัย
ตัวต่อ
ตัวต่อใช่
เบื้องขวาพระศิวะมีภาพท้าวหิม
ตัวต่อหรือเจ็กซอว์
อืม
วันกำลังใช้มือประคองนางปารวตี
มามามาตัวเลขอะ เราจะมา
หรือพระอุมาถวายแด่พระศิวะ และประติมากรรมศิวลึงรูป
เนี่ย
มา
เอกมุขลึง ส่วนปลายยอดสลักพระพักตร์พระศิวะเรียกว่ารุทธภาค
มันให้เห็นแต่ตัวต่อก็ได้
ตอนกลางเป็นรูปแปดเหลี่ยมแทนวิษณุภาค
ไม่เห็นหน้า
และด้านล่างเป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมแทนพรหมภาค
เราก็
นับเป็นวิวัฒนาการจากการผสมผสานระหว่างศิวลึงรุ่นเก่าพุทธศตวรรษที่
เฮ้ยเอาใหม่นะแม่
สิบห้า กับศิวลึงรุ่นหลังในพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ด
เดี๋ยวเขาไม่เห็นที่เป็นดึงนะ
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ดึงออกมาให้ได
พักกันอีกครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาเราจะพาไปดูความคืบหน้าการตรวจสอบขบวนการรวบที่ดินสาธารณประโยชน์หนึ่งหมื่นไร่ในจังหวัดเพชรบูรณ์จนกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐและชาวบ้านในพื้นที่สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดในคอลัมน์หมายเลขเจ็ดพร้อมสเก็ตข่าวครับ
้คือ นี่นะ ไปแม่ดึงเด้อ ก็ เฮ้ย มันออกนะแม่
อืมรุดรุด
ทุกคนคะ
อะไร เป็น
วันนี้ใหม่ขอไปนั่งแล้วกันค่ะ ขอช้อปปิ้งเขายืนหนึ่ง
ถ้าใครทำหนูคนนั้นต้องแพ้นะคะ
โปรดียืนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดคอย cashback หรือส่งฟรี
ถ้าหนูจะบอกว่าเสียวมือมาก
ของเยอะยืนหนึ่งทั้งเยอะทั้งถูกทั้งดี
อืมเอาตัวใต้กลางออก
สะดวกยืนหนึ่งจะเติมเงินเติมเน็ตจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟก็ได้ทุกที่ทุกเวลา
ทำไมอ่ะมันชอบกินไก่
Shopee ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อปแถมส่งฟรีทั้งแอปตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน
นี่อ่ะ
ใช้ Head and Shoulder ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็เข้ม
ให้คุณมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเลือก Sensodyne Repair and Protect Deep Repair ใหม่ Novamin สูตรอัปเกรดช่วยฟื้นฟูบริเวณที่เสียวฟัน แตกต่างและมีประสิทธิภาพมากครับ ด้วย Sensodyne คนที่เสียวฟันก็จะไม่พลาดช่วงเวลาดีๆ
เฮ้ย
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ
นี่เดี๋ยว
New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
อืม
ฮะ เอ็มคิดออกแล้ว
ผมขาวน่ากลัวกว่าที่คิดโลแลนเนเจอร์โค้ดปิดผมขาวสนิทด้วยขวดปลายแหลม
เอ้ยเอาใหม่
แซะทุกซอก ดำทุกเส้น อ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เพิ่มปริมาณสี หนึ่งจุดห้า เท่า ให้สีติดทนนานถึง สามสิบห้า สระ
ตามแม่
ในความมืดที่แสงสีกำลังเรียกหา ออกไปเก็บสีสันที่ซ่อนอยู่ ให้ชัดกว่าที่เคย เปลี่ยนทุกความมืดเป็นความสนุก
จะบอกว่าสูงมากเลยนะตัวจริงสูงสูงกว่า
ด้วยกล้องกลางคืนที่ดีที่สุดของ Galaxy ใหม่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series